สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ตราจักกีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ วันนี้มาแนะนำตู้รุ่นเล็กสุดเลยครับ84ฟองนะครับ รุ่นนี้นะครับ กำลัง test ระบบอยู่นะครับ <coughs> จะส่งให้ลูกค้าที่อุดรธานีนะครับ <coughs> มาดูระบบกันเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างในจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น ห้อง ผสมอากาศนะครับ ก็จะมีหลอดทำความร้อนนะครับ มีหัวพ่นหมอกนะครับ มีลูกลอยนะครับ ส่วนห้องประตูใหญ่ก็จะเป็นห้องฟักนะครับ ถาดที่ใส่นี่นะครับ ใช้เป็นถาด36นะครับ เพราะลูกค้าจะเอาไปฟักเป็ดนะครับ ถาด36มันจะ รูใส่ไข่มันจะใหญ่กว่านะครับ หรือ ท่านใดที่จะเอาไปฟักไก่ ก็ได้นะครับ แต่จำนวนฟองถ้าเราเปลี่ยนเป็นถาด42มันจะได้84ฟองนะครับ แล้วก็เสริมได้อีก84เป็น168ฟองนะครับ แต่ตู้ตัวนี้คือลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนเป็นถาดรูใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพราะจะไปฟักเป็ดนะครับ มันก็จะเป็น72ฟองนะครับ เสริมเต็มก็จะได้144ฟองนะครับจำนวนฟองมันก็ลดลงมาเล็กน้อยนะครับ ครับ เพราะว่าถาดมันรูใหญ่กว่ากันนะครับ <coughs> เราก็จะมีใบ QC ไปให้นะครับ ใบ QC แล้วก็ วิธีการฟักเป็ด วิธีการฟักไก่นะครับ ไปให้นะครับ วิธีการส่งเชื้อต่างๆนะครับ เราก็จะมีไปให้นะครับ ถาดเสริมนะครับ2ถาดนะครับ แล้วก็ข้อต่อน้ำภายนอกนะครับ ท่อน้ำนะครับ หลอดทำความร้อนสำรองนะครับ หัวพ่นหมอกสำรองนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เห็นว่าจะมีตัวเลขสีเขียวนะครับตัวนี้นะครับ สีเขียวก็คือ เราตั้งไว้สำหรับการฟักเป็ดเลยนะครับ อุณหภูมิ 37.5 ความชื้น 75 นะครับสำหรับการฟักเป็ดบาร์เบอรี่เลยนะครับ ส่วนทั้งบนนี่นะครับ มันก็จะเป็นอุณหภูมิจริงที่มันอ่านค่าได้ในตู้นะครับ ตัวนี้ก็คือความชื้นจริงที่อ่านค่าได้ในตู้นะครับ ถ้าเดินเครื่องปกติแล้วนะครับ ตัวคู่นี้มันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนคู่นี้ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ในตอนนี้ก็คืออะลามอุณหภูมิความชื้นต่ำอยู่นะครับ มันจะกระพริบเป็น E6 สลับกับตัวเลข 52 นะครับ ซึ่งมันห่างจาก 75 เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ มันก็เลยกระพริบเตือนเรานะครับว่า ความชื้นมันต่ำนะครับ ถ้าเราปิดประตูเข้าเดี๋ยวมันก็ ปรับ ขึ้นไปของมันเองนะครับ นี่วิธีการเรียกถาดนะครับ วิธีการเรียกถาดให้เรากดลูกศรนะครับ ขึ้นบนนะครับ นี่มีลูกศรขึ้นบน ลูกศรลงล่างนะครับ กดขึ้นบนนะครับ กดแช่ไว้เลยนะครับ กดแช่ไว้เลยเห็นนะ ถาดก็จะขึ้นบนนะครับ เราต้องการให้หยุดเราก็ปล่อยมือออกนะครับ มันก็จะหยุดนะครับ ให้หยุดในตรงไหนเราก็ปล่อยมือออกตรงนั้นนะครับพอเราปล่อยมือออกจาก ปุ่มแล้วเลยนะครับมันก็จะเป็น ออโต้ไปเลยนะครับชั่วโมงละครั้งกับ ไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลังอย่างเงี้ยชั่วโมงละครั้งนะครับ ถ้าเรากดลูกศรลงล่างนะครับมันก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กดขึ้นบนนะครับก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือเรากดแช่ไว้เลยนะครับเราต้องการหยุดให้ถาดหยุดตรงไหนเราก็ปล่อยมือออกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูนะครับไอตัว วิธีการพอแรกตู้ไปนะครับต้องต่อน้ำก่อนนะครับ ให้ลูกค้าต่อน้ำ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับค่อยเดินเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับล็อตนี้นะครับขึ้นมา12ตู้นะครับ มันก็ออกไปบ้างแล้วนะครับเหลืออยู่แค่5ตู้นี้นะครับ มันก็ยังไม่เสร็จนะครับเพราะมันออกมาทำขึ้นมาเรื่อยๆก็ออกไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันก็ไม่ทันนะครับ ถ้าลูกค้าจองเข้ามานะครับบางทีก็ ต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่า มันทำไม่ทันนะครับ เดี๋ยว พาไปให้ดู วิธีการต่อน้ำนะครับน้ำอัตโนมัตินะครับเพราะว่าตู้เราเป็น ตู้ที่ ระบบน้ำอัตโนมัตินะครับเติมน้ำอัตโนมัตินะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับถังน้ำเราก็ตั้งสูงจากพื้นประมาณสัก50 เซนนะครับ ข้อต่อตัวนี้ผมก็จะให้ไปนะครับ ท่อเราก็เสียบลงไปเลยนะครับตรงนี้ข้อต่อตรงนี้นะครับเสียบลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอามาเสียบเข้าข้างตู้ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในเราก็เอามาเสียบเข้ากับข้อต่อตรงนี้นะครับนี่นะครับ ข้อต่อตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยมันก็จะล็อกเองเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูไข่นะครับ ตอนนี้เราฟักอยู่ก็คือ ไข่เป็ด กับไข่ไก่นะครับฟักรวมกันนะครับ เดี๋ยวส่องเชื้อให้ดูนะครับ ว่า พอเราฟักได้7 วันแล้วเราต้องส่องเชื้อนะครับเราส่องเชื้อดูนะครับว่าไข่มีเชื้อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟ มัน มองไม่ค่อยเห็น ไฟมันสว่างไปนะครับ นี่แบบนี้มีเชื้อนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเส้นใยเลือดเส้นเลือดอยู่นี่นะครับนี่คือมีเชื้อนะครับ นี่คือเป็ดอีเหลียงนะที่ฟักอยู่นะครับตรงนี้อันนี้คือเป็ดบาร์บารี่นะฝั่งนี้นะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับ ส่งผมมือเดียวด้วยนะครับส่งยากหน่อย อันนี้เป็นเป็ดบาร์บารี่นะครับ เห็นไหมครับ มีเชื้อนะครับ มีเชื้อเดินนะครับ อันนี้กำลังจะเจาะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็อายุประมาณ เกือบ20วันแล้วนะครับ เป็นเป็ดบาร์บารี่นะครับ ไก่แล้วก็ฟัก รวมๆกันนะครับ ฟักรวมๆกันนะครับ เป็นตู้ทดลองนะครับ พอเราฟักออกนะครับ แล้วก็เอามนุบาลไว้ อันนี้ก็ออกมา นานแล้วครับ ตัวโตแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็ดบาร์บารี่นะครับ ที่ออกมานะครับ กับไก่นะครับ อนุบาลไว้ด้านนอกแบบนี้นะครับ ก็ กกไฟนะครับก็ออกมาทีแรกเราก็กกไฟนะครับ ถ้าอากาศ ร้อนๆนะครับ กลางคืนต้องกกไฟนะครับ อันนี้เป็นลูกไก่บ้านนะครับฟักออกมานะครับ นี่พอที่จะเข้าใจนะ ก็วิธีการต่อน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าสงสัยหรือไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะติดเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะครับ เบอร์โทรผมก็คือ 0860001941 ถ้าสนใจตู้ฟักหรือว่า อุปกรณ์ทำตู้ฟักนะครับ อุปกรณ์เราก็มีจำหน่ายนะครับนี่นะ เป็น control นะครับ เป็นพัดลม มอเตอร์กับไข่ต่างๆนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0860001941 นะครับ ตัวนี้ก็ test เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็เราหีบห่อ ส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ